ทานนี่กลับบ้านคะเส้นเล็กทานนี่ ทานนี่หนึ่ง ห้านะ อันนี้ผักค่ะ
สวัสดีครับน้องเบนเหนื่อยไหม
ร้อนเลย
ร้อนด้วยเนาะ
แต่ทำจนชินแล้ว
ทำจนชินแล้วเนาะ โอ้ยเนื้อตัวไม่เกรียมปกติเป็นคนขาวไหมเนี่ย
ดีฝรั่งชอบ
อ๋อ ตอนนี้กลายเป็นคนสองสีแล้วเพราะอยู่หน้าเตาร้อนร้อนนี่ครับ
เป็นคนผิวแทน
ก็ อ๋อเขาเรียกผิวแทนใช่ไหม
แทนที่จะขาว
แทนที่จะขาวกลับเป็นดำ <laughs> กลับเป็นคล้ำไปซะนะนะครับ นี่ครับ แต่สีผิววันนี้คนต่างชาติชอบนะคนขาวต่างชาติไม่ค่อยชอบนะฮะ นี่ครับ เป็น สีผิวคนไทยนะฮะ ก็จะเติมกันเรื่อยๆนะเติมกันเรื่อยๆเลยนะครับนี
เส้น่เล็กทานนี่นะคะ
จะมีการจ่ายตังค์ก่อน เข้าไปข้างในเนาะ
ไม่อย่างนั้นหนูจะงง
จะงงมากเลยเนาะดีมากเลยครับแบบนี้จัดการตรงนี้ คือจ่ายแล้วก็
แล้วลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องกังวลด้วย
ใช่
เข้าไปทานได้เต็มที่ออกมาเติมอะไร
ครับ ถ้าเกิดชามเก่าที่ยกมาแล้วเราก็รู้เลยไหมว่าเอ้ยอันนี้เขาจ่ายตังค์แล้วอะไรเงี้ยเหมือนต้องเอามาเติม
ใช่ค่ะชามใหม่ก็ได้ค่ะ
อ๋อต้องมาเติมนี่ขอชามใหม่ก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ทำไมใจดีจังเลย
เผื่อแบบอยากแห้งอยากทานน้ำอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทำบุญด้วยอะไร เหรอ โอ้โห บริการดีแล้วก็ แบบใจถึงด้วยนะใจถึงพึ่งได้เลยนะน้องเบนนะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เริ่มจะงวดแล้วต้องเติมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูเทคนิคการเติมนะ
เล็กสองค่ะนี่ค่ะ
น้ำหมดไปกี่หม้อแล้วไม่ทราบนะครับผมมาถึงเกือบเที่ยงแล้วนะเขาขายตั้งแต่9 โมงนะ
บะหมี่เหลือง
จะแยกหม้อกันนะครับระหว่างน้ำซุปกับที่ลวกนะครับ
ทานนี่เนาะ บะหมี่เหลืองสองก้อนทานนี่ค่ะ
บะหมี่เหลือง2 ก้อนทานนี่จ้า
มาม่ากี่ก้อนคะ แล้วก็มาม่าสองก้อนทานนี่ค่ะบะหมี่ก็สองนะ เอาฝากแกะถุงมาม่าข้างใน
ส่วนใหญ่น้องเบนจำหน้าลูกค้าได้ไหมเป็นคนในพื้นที่หรือว่าคนจากต่างถิ่น ลูกค้า
จำได้ค่ะจำได้ถ้าลูกค้ามาสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ย
สองครั้งจะจำได้เนาะ
จำได้ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีลูกค้าประจำลูกค้ามาใหม่ก็มีเยอะค่ะ
อ๋อลูกค้าที่ชวนกันมาก็มีนะ แบบลูกค้าที่ชวนกันมาก็มีนะแบบว่ากินเสร็จแล้วก็ไปชวนคนอื่นมาอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยมาร้านนี้เลยโดนแน่เพราะว่ามันคุ้มมากอะไรเงี้ยแล้วก็ตามกันมากิน
อะไรนะคะ ใช่
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือดูในโซเชียลนะตอนนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนี่กำลังดังในโซเชียลนะผมก็แอบไปดูในโซเชียลเหมือนกันนะครับ ก็มีหลายคนที่มาถ่ายนะฮะ ก็คนรู้จักกันเยอะนะครับใน Facebook นะ
แพ้เอาฝากแกะมาม่าข้างใน
ในเพจนะฮะ
เนี่ยเหรอ เออแกะปาก
ก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะครับใครมาไม่ถูกก็ลาดบูรณะ27อยู่ตรงข้าม โรงพยาบาลราชบูรณะเลยนะหาไม่ยากเลยลงทางด่วนสะพานแขวนมานะครับตาม GPS มาเลยนะครับ อ๋อนี่เส้นมาม่าก็มี
ขอน้ำเปล่าเลยค่ะ
โอ้นี่คือคนที่จะมากิน ทั้งนั้นเลยนี่ก็จอดรถไปตรงนี้นะฮะ ส่วนใหญ่เป็นคนทำงานนะวัยทำงานนะฮะนี่ครับ โอ้เยอะมาก เข้าคิวเลยครับเข้าคิวเลย
เอาเส้นเล็กกับเส้นนะคะเส้นเล็กถุงหนึ่งเส้นใหญ่ถุงหนึ่งค่ะ กลับมา กลับบ้าน ตัวเล็กหนึ่งใหญ่จุก
นี่ครับดูบรรยากาศโอ้ มีทั้งคน ออฟฟิศมีทั้งผู้ใช้แรงงานแล้วก็คนทำงานแถวนี้นะครับมาใช้บริการนะฮะมากินกันนะครับ เยอะมากเลยนะครับ วันหนึ่งผมว่าเวียนมา เยอะมากนะ เป็นร้อยนะฮะ หลายร้อยคนจะทำไปนะ นี่มาดูน้องเบนนะฮะจะ น้ำซุปไม่พอแล้วครับไม่รู้กี่หม้อแล้วนะก็ ทำการตักน้ำซุปนะ ปรุงน้ำซุปนะฮะ อ๋อนี่โอ้50 บาทคุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะ <laughs> เพิ่งครั้งแรกค่ะ
มากี่ครั้งแล้วครับ อ๋อส่วนใหญ่ที่ผมมาถามวันนี้ก็คือก็มาครั้งแรกกันหลายคนเนาะ
ค่ะ
รู้จักร้านนี้ได้ไงครับ
เพื่อนแนะนำมา
อ๋อเพื่อนแนะนำมาเนาะอ๋อเพื่อน
ใช่ค่ะแล้วก็ดูในรายการอะไรนะอิทกินแหลกอะค่ะ
อ๋ออิทแหลกก็มาทานที่นี่อ๋อนั่นโซเชียลนะ
ใช่ใช่
เป็นเจ้าดังโซเชียลเลยก็ว่าได้แล้วก็ตามมาพิสูจน์ดูว่ามันจริงไหมมันถูกจริงไหมราคา50 บาทเป็นไปได้เหรอ
ค่ะ
ก็มาเจอของจริงวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ลองชิมดูถ้าเกิดอร่อยก็ชวนเพื่อนมาด้วยนะ
ค่ะ
บอกต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับว้าวจัดจุกเขาเรียกว่าจัดจุกเมนูจัดจุกนี่จุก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 
จุกจุก
จุกจุกไปเลยครับ นี่ไปแล้วครับน้ำซุป น้องเบนก็กำลังปรุงน้ำซุปอยู่นะ เนื่องจากว่ามัน หมดแต่ว่าเขาทำไว้แล้วนะน้ำซุป ที่เขาทำสต็อกเอาไว้นะครับมีอยู่แล้วนะ เขาแค่เอาไปเติมลงไปนะฮะ อ๋อตรงนี้เป็นโซนเครื่องปรุงผมลืมมาพามาส่องนะ ตัวนี้เป็นโซนเครื่องปรุงนะถ้าเกิดได้ของมาแล้วจะมาปรุงด้านนี้นะครับนี่ มี พริกดองมีน้ำตาลมี เขาเรียกพริกอะไรเนี่ย พริกเผ็ดนะแล้วก็มีถั่วนะครับแล้วก็มีน้ำปลาให้นะ ด้านนี้นะครับ โอ้โห คนเยอะมากนะครับ ดูข้างในครับ น้ำซุปก็ใกล้จะพร้อมแล้วนะฮะ มีทีมงานช่วยตักน้ำซุปนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เส้นเล็กค่ะพี่
นี่ เลือด
เส้นอะไรคะ เส้นเล็กทานที่กลับบ้านคะแล้วก็เล็กทานนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บางทีโต๊ะไม่ทันนะครับก็ต้องรอด้านนอกก่อนนะเพราะว่ามันต้องเวียนกันเข้าไปกินนะครับ นี่โอ้นี่จัดจุ่มกันนะเนี่ย
จุกเลยพี่
อ๋อจัดจุ่มเลยนะ
ส่งงานเสร็จเลยมื้อแรก
มาครั้งแรกเหมือนกัน
เปล่าครับส่งงานอยู่แถวนี้อยู่แล้วเอ้า
อ๋อตกงานเหรอ
เปล่ามาส่งงาน
อ๋อมาส่งงาน
ถ้าผ่านก็จะมาประจำ
อ๋อถ้าผ่านมาประจำเลยเป็นไงครับรสชาติอาหารรสชาติของก๋วยเตี๋ยว
ก็อร่อย มา3-4 ครั้งแล้ว
นี่มา3-4 ครั้งแล้ว อันนี้ชอบก๋วยเตี๋ยวหรือชอบไหมคะ
ชอบจริง
ฮะ
ชอบแม่ค้า
อ๋อชอบไหมคะ <laughs> อันนี้ตอบตรงเลยใช่ไหม <laughs> แล้วรสชาติก๋วยเตี๋ยวก็โอเคอยู่ใช่ไหม
อร่อย
นี่โอ้โหคุ้มคุ้มคุ้ม <laughs> 50 บาทคุ้มจริงๆนะฮะ แล้วก็นี่ จะมีตักเติมตลอดนะครับอะไรที่มันยุบมัน พร่องไปก็จะเติมอย่างนี้นะครับ โอ้มาโอ้โหมากินกันทั้งซอยแล้วมั้งเนี่ยคนซอยสุขสวัสดิ์27มากินกันเกือบทั้งซอยแล้วนะฮะ แล้วก็คนจากต่างถิ่นก็มากินนะฮะตอนนี้ดังมาก เจ้านี้นะครับ สั่งกลับบ้านได้ กินที่นี่ได้นะฮะ
ขอน้ำก็มีขาวเนาะไม่มีเหลืองสองก้อนก้อนเดียว
เขาได้เห็นข้างในร้านนี่ประมาณ56คนด้านนอกอีกนะฮะก็น่าจะเกือบ100นะฮะ ก็เป็นร้านที่ บริการจากใจนะฮะคือให้ลูกค้าได้กินแบบเต็มอิ่มไม่ได้หวังผลกำไรอะไรมากมายในช่วงโควิดนะครับเนื่องจากว่าแม่ค้าก็เคยเจอสภาพ ที่ แย่ๆเหมือนกันนะในช่วงโควิดนะครับก็เลยผ่านอาชีพมาขายก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ฮะอยู่หน้าซอยนี่สุขสวัสดิ์27ก็ประมาณ5 เดือนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ขายของออนไลน์นะไลฟ์สดอะไรพวกนี้เนาะ นี่ครับ โหน่าเหนื่อยแทนนะยืนวันละ 6-7 ชั่วโมงนะแข็งแรงมากเลยนะครับ มียาบำรุงอะไรพิเศษไหมฮะ
อะไรนะคะ
มียาบำรุงอะไรพิเศษไหมยืนนานๆ
ไม่มีเลยค่ะ
<laughs> มีแต่เบนใช่ไหม มีแต่285ใช่ไหม
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่มียาบำรุงเลยนะแข็งแรง
แค่แบบว่า กลับบ้านไปก็กินอิ่มกินให้อิ่มนอนนอนให้อุ่น
กินให้อิ่มนอนให้อุ่นเนาะ
อุ่นไม่เกี่ยวข้างกัน
<laughs> เนี่ยครับ ถือว่าแข็งแรงมากเลยเนาะ ไม่ใช่ว่ายืนตักอย่างเดียวนะยืนกับเตาร้อนๆนะ โอ้ยคนโรงงานก็มากินเยอะเนาะ
ค่ะ
แถวนี้โรงงานเยอะมากสุขสวัสดิ์ เนี่ยข้ามถนนมาเนี่ยมากินที่นี่ทั้งนั้นแหละ
เกาเหลาค่ะใส่ได้ทุกอย่าง ผักสดก็ทุกอย่างใช่
นะครับ เอาแล้วมีคนที่เดินเข้าร้านเลยหรือว่าลูกค้าเก่า <laughs> อ๋อแม่เขามาสั่งทางนี้ก่อน ส่วนใหญ่นี่ลูกค้าต้องมาสั่งก่อนค่อยเข้าร้านหรือว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่บางทีเขาไม่รู้ไงเขาเดินเข้าไปข้างในเนาะนี่เดี๋ยวเขาก็มีคนบอกให้มาทางนี้นะครับเพราะว่า ต้องมาสั่งแล้วก็จ่ายเงินก่อน
ก้อนกลับบ้านหรือมานี่นะคะ
นะครับแล้วค่อยเอาของเข้าไปกินในร้านแล้วก็จะมีเครื่องปรุงด้านโน้นมีเครื่องปรุงให้นะครับมีพริกมี น้ำส้มน้ำปลาและด้านโน้นน้ำปรุงนะฮะ นี่ครับพอกินเสร็จก็ออกมาอย่างนี้นะฮะนี่ครับโอ้โหผู้คนเยอะมากเลยนะฮะ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ หน้าซอยนะฮะผู้คนเยอะแน่นอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ครับ เด็กวัยรุ่น เด็กแว้น คนในหมู่บ้านคนในซอยก็มากินกันนะฮะนี่ครับนี่มอเตอร์ไซค์ที่จะมาจอดนี่คือ เตรียมท้องมาเต็มที่นะมากินบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ เติมน้ำนะครับเพราะว่ามันยุบไปเยอะมากนะฮะ ก็เลยต้องเติมน้ำซุป เติมน้ำลวกนะ แต่เราก็มาดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่ครับใครมาก็ต้องมาต่อคิวนะ